พริก ใส่ไปเลย ผงนัวนิดหน่อยน้ำตาล แล้วเราก็จะตำ โคตรดังเลย สนั่นหวั่นไหวมาก โอ้ยไม่ไหววะน้องปอ หาอะไรมาลองก้นดีกว่าเสียงดังมาก ใส่ปลาร้าเลย เค็มไหมอ่ะไม่เค็มหรอก แล้วก็ใส่กระท้อนลงไป อุ้ย ไม่มีปูนา ครบจะเข้าแล้ว โอ้ย ชิมก่อน เชี่ย ชิมรอบที่สี่ ได้แล้วได้แล้ว นี่หาจานก่อน เดี๋ยวค่อยตัก เทลงเลยนะคะ ชิบ หอมมาก โอ้ยเต็มนะเนี่ย เสร็จแล้วไปจับได้เลยค่ะ